หาอะไรที่เป็นสัญลักษณ์นะของมากที่นะห้องทุกคนได้เลยบังเกอร์แบบเดียวเมินทมนาเวทขนาดใหญ่เลยเลยใหญ่มาก สูงนี่มากี่ตา
สี่เมตร
อืมนี่คือสั่งแล้วก็อ่าทนแรงแหกได้แบบมหาศาล นะแค่ดินเปล่าๆด้านในมี ยางจำนวนมากครับแล้วก็ลงดินก็เป็นเหนียว นะก็กระสอบเก็บของด้านในเป็นปูนมีไฟนะมีพัดลม นะครับอยู่ได้แบบชิลๆสบายๆนะไม่ร้อนนะครับแล้วก็ จริงๆทำตรวจการนะ ตรวจการต่อตรงนี้เลยไหม
ได้ครับ
อ้อมด้านหน้าใช่ไหมครับ
อ่าเพราะว่าถ้าตรวจการออกมากินตรงนี้หน่อยเวลามันมีรถเร่งความเร็วเข้ามาเนี่ยก็จะได้ ต้องชะลอบังคับชะลอ
เดี๋ยวต้องดูถนนว่ามันมันกว้างแค่ไหน
อ่า
จะได้ไม่ต้องทับถนน
อ่าคือคือจริงออกมาหน่อยก็ได้นะผมว่าออกมาประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วก็พี่อาจจะต้องทำกั้นอะไรไหมที่เหมือนตรงนู้นอะทางเผื่อเวลาสมมติสมมติถ้ามีรถต้องวิ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องทำเป็น
ก็เป็นไปได้อนาคต
ให้ต้องวิ่งเฉียงเข้าเฉียงออกใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วพอมันกินเลนขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ย เกินขอบสังกะสีเวลาใครลุกล้ำออกมาเนี่ย เราก็ สามารถตอบโต้ได้
ขออนุญาตเหมือนกันครับ คือทางน้องๆทหารเนี่ยอยากได้สองป้อมนะครับ
อะไรนะ
ก็คืออยากได้สองป้อมครับ คือฝั่งนี้ป้อมหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ป้อมหนึ่งครับ
อ๋อเอาหน้าบ้านกำนันลีเลยจะเอาแบบโหนี่ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นป้อมเลยไหมล่ะตรงนั้นอะ เปลี่ยนเป็นป้อมเลยไหม จะกลับมาไหมเนี่ยกำนันลี ฮะมีคนไปแจ้งความมานะได้ข่าวอะนะ นี่ ตรงนี้เหรอเอาเดี๋ยวตรงนู้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ทางท่านผู้พันกับท่านลองดูว่ายังไง
ครับ แล้วอุปกรณ์มาพรุ่งนี้ครับ
นะ โอเค ก็คือเดี๋ยวเราจะมีอีกชั้นหนึ่งที่เป็นป้อมตรวจการด้านหน้าก็คือเอานี้อันนี้ตั้งรับด้านหน้าตอบโต้ได้แล้ว เดี๋ยวเปิดช่องให้แบบวางพาดได้เลย ตึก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  เดี๋ยวมาเราก็ไม่ต้อง ไปไกลแล้วเราก็วางพาดแล้วก็มีสโคปสักอันหนึ่ง นะ นะ ริมรั้วนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเช็คงานตรงหนองยาแก้วหน่อยอีกอันหนึ่งก็ได้ครับได้ตรงนี้เรียบร้อย นะ กำนันดี return to home หน่อยดิ กลับบ้านหน่อยเอ้ย นะ อันเนี้ย แล้วก็อีกอันนึงทหารนะครับนะตรงนี้เขาได้พื้นที่คืนที่เรามาทำตรงนี้คือเป็นพื้นที่ที่เราได้คืนนะถูกไหม นี่ฝีมือพวกเขานะไม่ใช่ว่าตรงนี้บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเขาอาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์ว่า เฮ้ยเราไม่ได้เอาพื้นที่คืนเหรอเขาเอาคืน นู่นดูซากอารยธรรมเขมรนู่น น่ะฟ้าฟ้านั่นน่ะกองกองนั่นน่ะซากอารยธรรมเขมร นะ นั่นเขมรเลย ไอ้ด้านในน้ำไม่ท่วมมีคนถามว่าด้านในน้ำไม่ท่วมไหมเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ๋อ ไม่ท่วมเป็นพื้นปูน ข้างในเป็นปูนหมดยกสูงด้วย นะยกสูงขึ้นไปอีกไม่ท่วม นะครับ นะ อ่านี่ดูซากอารยธรรมเขมรอีกอันหนึ่งก็คือป้อม นะป้อม นะครับ ดูป้อมไหม อ่าให้คนดูป้อมนี่คือเขาได้คืนมานะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้คืนนะเขาได้คืนมา อันนี้ป้อมเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ เขาลื้อหมด อ้าว อ้าวเหรอเฮียเฮ้ยอะไรวะเนี่ยป้ายอ๋อ อ๋อ อ๋อป้ายภาษาเขมร อ๋อ เอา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 โอเคไปดูอีกที่หนึ่ง อ่าเห็นไหมนี่เขาได้คืนจริงๆอ่ะ หลายเขาอาจจะไม่ได้ไปถามพันให้รู้แต่จริงๆเขาทำเขาได้คืนได้พื้นที่คืนครับ นะก็อีกจุดหนึ่งก็ได้คืนเหมือนกันด้วยถูกไหมครับพี่ โอ้ทำไมเรามันดูเปาะๆจังวะ ออกงานก็บ่อยนะผมไปมาหลายที่นะ
การหลับตีห้าหรือเปล่า
เออนอน
<laughs> ในกลุ่มยังทัก
เมื่อคืนตีสามยังนั่งทำงานอยู่เลย สั่งงานนะครับดูงานดูอะไร
นั่งรถไปดูก็นั่ง
เฉยก็เหนื่อยแล้ว
<laughs> โอ้ แต่นี่สุดยอดนะ ได้อย่างนี้มั่นใจขึ้นนะพี่ เดี๋ยวใส่อีกเดี๋ยวใส่อีก จริงๆวันนี้ผมต้องไป อุบลนะ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยมาตรงนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้ผมสั่ง ตัวของโดรนมากล้องมา ก็เดี๋ยวรอให้พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งถ้าได้จบแล้วผมก็ไปทำก็สบายใจ เอ๊ะอย่างผม มีเห็นในพวกป้ายทะเบียนพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นป้ายรถอะไร
มีมอเตอร์ไซค์กับรถรถยนต์นะครับ
เหรอผมเห็นมันมีเล่มด้วยนะ
อ่า
ทำไมทำไมป้ายทะเบียนกับเล่มมันมาอยู่ไอ้ตรงป้อมเขมรเยอะแยะเพราะอะไร
ก็เก็บเก็บเป็นหลักฐานกัน
เหรอ <laughs> พี่โนนผมเล่าให้ฟัง ตลกมากคือ มี ตาวิเศษนะเขาเห็น ว่าเอ๊ะทำไมว่าตรงป้อมเขมรเนี่ย มันมีป้ายทะเบียนไทยเยอะจังวะ เยอะนี่ยี่สิบสามสิบแผ่นนะ แล้วก็มีเล่มรถอยู่ในนั้นด้วย ทุกคนคิดว่ามัน มีไว้เพื่ออะไร
เส้นทางเข้าได้ไหมรถเข้าได้ไหม
ทำไมแล้วยังมาอยู่ดีป้ายทะเบียนไทยกับเล่มรถมาอยู่ในป้อมของทหารเขมรได้ เพราะอะไร นะอ่ะทุกคนพิมพ์มาบอกหน่อย นะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่ง
เอ่อ ตอนส่งก็ประมาณสิบกว่า ครับเออเล่มเล่มน่าจะมีเล่มเดียวครับแล้วก็มีป้ายทะเบียน
เออมันแปลกนะ มันถ้ามันซื้อขายรถมันก็ต้องมีเล่มไปด้วยไหม อยู่ดีๆเล่มรถกับป้ายทะเบียนมาอยู่ตรงนี้มัน มันซื้อขายรถกันยังไงวะ ไปทำดีนะบังเกอร์นี้ผมผม
แน่น
ตรวจงานหลายที่ตรงนี้ทำดีมาก
ครับ
ทำทางเข้าทางออกเนียบมาก
เดี๋ยวพี่ทำถนนแล้วก็ ไฟฟ้าน่าจะปล่อยวันวันจันทร์ เขาปล่อยกระแส
ถนนทำไหม เริ่มยังผมทำให้ไหม ผมมีนะผมมีทุกทีมอะ ถนนถ้าถ้าอยากได้ด่วนเนี่ย ผมมีรถเกรดเดอร์ของพี่ๆ เนี่ยเอามาช่วยเกรดแล้วก็เอา เนี่ยซื้อหินลงเลย
ครับ
คือขัดค่อนข้างค่อนข้างไปคุยมาแต่ว่าตอนนี้รอสั่งจ่ายเพราะว่ามันเป็นงบประมาณที่ ตามระบบปกติ
อ๋อใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อันนี้
ส่วน เส้นเนี่ยครับ ไม่แน่ใจ
ไม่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 น่านาน
เพราะว่าทำแล้วก็ลูกรังไม่ได้ไม่ได้ลาดยาง
อ๋อ อ๋อโอเคลูกหลังใช่ไหม
ลูกรัง
นี่ จ้า จะเอาเลยเหรอ เอาเลยจ้าโอเคมา ครับ ครับแป๊บหนึ่งนะครับโอเคมา <laughs> จ้าเชิญครับพี่เชิญครับ
เป็นไงพี่การครับ หลังจากลงพื้นที่แล้วดูบังเกอร์เป็นไงครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพร้อมยัง โอเคมา
กล้องใหญ่ได้ไหมได้นะ
บังเกอร์ตรงนี้เรียบร้อยไหมครับพี่
ครับที่เข้าไปดูเนี่ยบังเกอร์ตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยนะครับผมให้เก้าสิบเก้า ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าถ้าพร้อมรับแรงกระแทกเนี่ยผมเชื่อว่าพร้อมแล้วแต่อาจจะเพิ่มในส่วนของความแน่นหนานะครับอีกนิดหน่อย นะส่วนด้านในเนี่ยก็ตาม step เราครับนะมีไฟนะครับมีพัดลมนะครับเทพื้นเทปูนทางเข้าอย่างดีเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับมันยกสูงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องความอลังการยิ่งใหญ่เนี่ย ใหญ่แน่นอน สามสี่ เมตรนี่มีแน่ นะครับก็ feel เดียวกับตรงปราสาทตาเมืองธมซึ่งตรงปราสาทตาเมืองธมเราเนี่ยเคยรับ บี เอ็ม มาแล้วนะ คือ pattern ที่เราสร้างเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้ยสร้างเอานั่งเทียนคิดกันเอาเองคือมันผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถทนรับแรงกระแทกได้ นะครับก็ตรงนี้เนี่ยถือว่าสุดยอด นะแล้วก็เมื่อกี้ครับได้ถือโอกาสปักธง ประเทศไทย บนบังเกอร์ด้วย นะครับเพื่อให้รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นแผ่นดินของประเทศไทยนะครับแล้วก็จุดที่เราสร้างเนี่ยคือบริเวณหน้าบ้านของกำนันลี นะครับเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันเขมรหรือผู้มีอิทธิพลของเขมรนะครับจงรู้ไว้ว่าที่ตรงนี้เป็นของแผ่นดินไทย นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ตรงนี้เราสร้างได้ก็เพราะเป็นผลงานของทหาร นะหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าตรงนี้เราได้พื้นที่คืน ตรงนี้เนี่ยในวันที่เปิดยุทธการเขาได้พื้นที่คืนนะครับนะเพราะทหารเขมรเนี่ยมาตั้งป้อมตรวจการในพื้นที่ของไทยแล้ว นะครับก็เมื่อกี้เราก็จะเห็นภาพอารยธรรมคือถูกรื้อ นะถูกรื้อออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วบังเกอร์นะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน นะครับที่มาช่วยนะจะไม่เอาเงินด้วย นะครับแล้วก็ทางทหารนะครับที่มาช่วยทางตำรวจตชดที่มาช่วยเป็นความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนนะครับที่บังเกอร์ที่บ้านหนองจานเนี่ยถึงสำเร็จนะแต่แต่ ยังไม่ได้หมดแค่นี้ เราทำในส่วนของบังเกอร์สำหรับป้องกันการปูพรมอันนี้เนี่ยป้องกันลูกยาวป้องกันของหนักๆได้ แต่ เราไม่ได้แค่ตั้งรับอย่างเดียวเราทำบังเกอร์สำหรับตอบโต้ด้วย นะครับก็ผมเนี่ยจะตั้งด้านหน้าของบังเกอร์ที่เป็นบังเกอร์สำหรับป้องกันการปูพรม นะจะมีช่องให้ทหารเนี่ยสามารถตอบโต้ได้ นะครับซึ่งก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถใช้ในการตรวจการได้นะครับเผื่อมีรถเข้ารถออกหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะสามารถตรวจการได้นะครับ
แล้วบังเกอร์อีกจุดหนึ่งอะครับ
บังเกอร์อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงบริเวณหนองย่าแก้วนะครับบ้านหนองย่าแก้วตรงนั้นเนี่ยก็ทำบังเกอร์อีกจุดหนึ่งเวทเดียวกันแข็งแรงปลอดภัยเช่นเดียวกันซึ่งจุดตรงนั้นทหารก็ เอาพื้นที่คืนกลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับ
คืบหน้าทั้งสองจุดตอนนี้เริ่มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าตรงนี้เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะไปตรวจยังไม่ได้เห็นหน้างานนะครับก็เดี๋ยวเราไปตรวจแล้วว่าเสร็จประมาณไหนอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันแต่นอกจากบังเกอร์ มีในส่วนของกล้องวงจรปิด นะเราติดกล้องวงจรปิดเนี่ยกล้องวงจรปิดที่เราติดเนี่ยตลอดแนวสองร้อยเมตร นะครับ ซูมได้แบบชัดมากเมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ย เห็นหมาวิ่งอยู่ในกล้อง ผมไม่ซูมหมาเลยซูมหมานะไม่ได้บอกผมไม่ได้เปรียบเทียบเขมรเป็นหมานะไม่ใช่
ขาหรือหมา
หมาจริงๆหมาเดินมางี้เดี๋ยวเขมรไปเข้าใจอีกว่าเดี๋ยวไปเปรียบเทียบเขมรเป็นหมาอีกนะครับไม่ใช่นะครับเห็นหมาเดินมาก็เลยซูมปุ๊บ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 ก็ไปชัดมาก แล้วก็ในเวลากลางคืนเนี่ยในเวลากลางคืน กล้องเนี่ยมีความพิเศษคือเห็นภาพ คล้ายตอนกลางวัน
อืมปรับแสงเลย
ไม่ได้เป็นแค่ขาวดำนะ มีสีด้วย
ว้าว
เห็นภาพเห็นหน้าเห็นตาชัดเลย นะครับเห็นชัดเลยนะก็ตอนนี้เนี่ยติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยร้านอยู่ไหนไม่รู้ร้านเอานี่นี่อยู่ด้านข้างผมนี่ อันนี้นะครับก็เรามาซุ่มติดตั้งกันอยู่พักใหญ่แล้ว นะครับแล้วก็ ในจุดสำคัญสำคัญ
อืม
เห็นหมดเพราะอะไร บางทีเนี่ยเขาคืบคานมาบริเวณ
ครับ
เฮ้ยใช้คืบคานไม่ได้อีกเดิน
ได้ได้ครับได้
เดินอ่าอ่าเออเออลักลอบก็ได้เดี๋ยวหาว่าไปเรียกเป็นหมาอีกไม่ไม่ พูดไม่พูดไงเข้าทางเขมรทุกทีเลยเอางี้อ่ะใช้วิธีการลักลอบนะครับเดินเข้ามาบริเวณป่าอ้อย
อา
ซึ่ง เป็นป่าอ้อยเนี่ยมันมันมีเนื้อที่กว้าง
อืม
ป่ายูคามีเนื้อที่กว้างบางทีเดินเข้ามาแทรกๆเราไม่เห็นเลยนะ
อืม
แล้วบางทีเข้ามาในเวลากลางคืนเราก็จะไม่เห็นเลย
อืม
แต่กล้องเนี่ยตั้งดักไว้ในหลายจุดแล้ว
อื
นะครับนะใครเดินทะลุเข้ามาหรือเผื่ออยากกินไก่ประเทศไทยเงี้ย
ม อา
แอบมาเข้าไปอ่ารู้เลยใครเอาไก่ไทยไปให้กิน
อา
อ่า
อา
อ่าอย่างนี้เห็นเลยเห็นเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าแหยม
นะแต่ อย่าแย้มอย่าแย้ม
เออ
ไก่ไทยอร่อยจริงรู้ไก่ไทยอร่อย
เออ
อดใจอดใจอดใจนะ
เราในฐานะที่คนมาดูเรื่องชายแดนกับนโยบายภาครัฐที่เตรียมจะเปิดอ่าด่านนะพี่มุมมองของเราที่มาช่วยเป็นภาคประชาชนเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ภาครัฐกับส่วนกระแสประชาชนอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง กับเสียงเชียร์กับประชาชนเมื่อกี้นึง
ผม ผมผมเป็นคนหนึ่งที่ไปเจอกับครอบครัวของทหารที่สูญเสีย
อืม
นะสิบกว่าครอบครัว
อืม
นะมูลที่กันกำลังช่วยสู้มอบเงินคนละหนึ่งล้าน
อืม
ผมไปเจอเขาความรู้สึกของพวกเขายังไม่หายเสียใจเลย
อืม
บางคนสามีจากไปยังพิมพ์คุยกับสามีทุกวัน คุยเหมือนเขามีชีวิตอยู่มาเก็บกระดูกของสามียังส่งรูปไปให้สามีที่จากไปเลย
อืม
วันนี้เราจะเดินหน้า อย่าลืมว่าที่ผ่านมามีใครเสียสละอะไรไปบ้าง วันนี้ในมุมผมนะเขาอาจจะเป็นบอกว่านโยบายในอนาคตอ่ะผมก็ไม่รู้แหละผมก็ขออนุญาตฝากไว้เผื่อไว้
อืม อืม
นะครับนะเป็นเครื่องเตือนใจวันนี้ถ้ามีสักจุดใดจุดหนึ่งเปิด ต้องถามว่าเขมรจะเติมสภากำลังหรือเติมอะไรที่ให้แนวหน้าเขาแข็งแรงขึ้นไหมแล้วกลับมาทำอะไรล่ะ ทำลูกหลานไทยหรือเปล่าทำ
อืม
ทหารไทยหรือเปล่า
อืม
นะครับผมเข้าใจแหละอาจจะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งแต่ผมก็อยากให้ฝากมุมมองตรงนี้ด้วย
อืม
นะเพราะว่าอย่างที่ผมคุยอ่ะมี หลายครอบครัวผมไม่รู้ว่ามีครอบครัวไหนที่ได้แล้วสิบล้านแล้วบ้างแต่หลายครอบครัวที่ผมคุย
อืม
ยังไม่ได้สิบล้าน
อืม เขาก็รอเนาะ
เขาก็รอก็เนี่ยก่อนที่เราจะไปเริ่มเดินหน้าก็อย่าลืมนะครับว่าด้านหลังเรามีใครเสียสละอะไรไปบ้าง
ครอบครัวเขากังวลไหมครับเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนเอ่ออำนาจอย่างนี้กลัวว่ามันจะขาด
อืมมันจะกลายเป็นช่องโหว่ไหม?
ขาดตอนหรือว่าโดนปัดตกเรื่องไปไหม
คือคือผมอย่างนี้
จะเป็นการเมืองไปไหม
ผมคุยกับเขาอาจจะให้เขาเข้าใจว่าโอเคมันอาจจะเป็นสถานการณ์ทางการเมืองหรือเปล่าหรือติดขัดตามระบบมันก็อาจจะใช้เวลาเนาะ
อืม
ผมก็เข้าใจแหละไม่อยากไปว่าใครผมเชื่อว่าทุกคนอยากเยียวยาผู้สูญเสียอยู่แล้ว
อืม
แต่ผมคุยว่าถ้าสั่งสิ้นเดือนนี้เขายังไม่ได้
อืม
ซึ่งมันผ่านมาตอนนี้ก็เป็นประมาณเดือนกว่าแล้ว นะถ้าสองเดือนเนี่ยยังไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยตามให้
อืม
นะผมอาจจะช่วยตามว่าไม่รู้ว่าติดขัดตรงไหนยังไง
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ ในมุมมองผมอะเวลาทหารเนี่ยพี่ๆเนี่ยมายืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เวลามีเรื่องเนี่ย พี่หันหลังวิ่งแล้วไปแล้วเดี๋ยวนี้เลย แต่เวลาที่เขาจากไปเนี่ย
อืม
อยากให้เป็นเดี๋ยวนี้ไหมเราลองมองกลับกัน นะลองมองกลับกันนะครับก็ก็ก็เป็นกำลังใจทุกท่านแหละครับวันนี้มาเรามาช่วยกันผมไม่อยากให้มันมีการช่วยไปแล้วก็ด่าไปอย่างทหารเนี่ยบางคนน่ะคือผมไปอยู่กับทหารชั้นผู้น้อยมาเยอะมาก
อืม
โคตรลำบาก
อืม
นะที่เขาไปอยู่หน้าแนวที่มันห่างไกลหรือเป็นฐานที่เปิดใหม่อ่ะ
อืม
มันลำบากจริง
อืม
นะก็ไม่อยากให้แบบว่าแบบเออเขาก็เต็มที่นะไปด่าซ้ำเติมกันไปกันมาก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ในในในมุมของทางทหารเองมีความกังวลใจอะไรไหมครับ
นะครับ
หลังจากที่มีกระแสเรื่องของการจะเปิดด่านใน ใน บ ในผ่อนปรน อะไรอย่างเงี้ย อืม
นี่ ถ้าเราพูดลำบากมาไปดูแลเฉยๆ อ่าก็ก็ถือว่าพูดพูดให้ไปก็แล้วกันนะครับนะก็ อีก อีกอันนึงนะครับในวันพรุ่งนี้แล้วกันผมฝากในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมยังอยู่ที่บ้านหนองจานนะครับจริงๆวันพรุ่งนี้จะมีภารกิจที่อุบลทำสะพานนะครับแต่ของไปลงแล้วเดี๋ยวผมจะตามไปตอนเย็นตอนเช้านะครับผมเนี่ยได้ให้เอา โดรนนะครับเพื่อตรวจการในเวลากลางคืนมานะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยปัญหากันเนี่ย กลางวันเนี่ยเรามีกล้องมีกล้องวงจรปิดใช่แต่เวลาที่มวลชนเขาเข้ามาสมมติมวลชนเขาเข้ามาเนี่ยเรามีขึ้นไปเราไม่รู้หรอกว่าด้านหน้าเขาก็จุกแล้วซ้ายขวามีคนแยกออกมาไหมใช้จังหวะนี้ในการเดินแยกมาหรือเปล่าแล้วหายเข้าไปในในป่าอ้อยหรือเปล่าแต่ถ้าเราดูจากด้านบนได้เราก็จะเห็นแล้วว่า มีจุดไหนยังไงบ้างแล้วก็มีกล้องมองกลางคืน เพื่อช่วยให้ติดตัวเจ้าหน้าที่ในการช่วยมองด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้เราจะมีมาเสริมด้วย
ครับ
ครับ
ที่จะมาส่งมอบเอง
ครับสิบโมงครับ
โอเคครับ
สิบโมงครับ
โอเคครบประเด็นขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยืนเฉยๆให้ประชาชนเขายืนเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
อ๋อถ่ายรวมใช่ไหมครับ
ใช่จะได้ไม่เสียเวลา
โอเค
ประเทศเขาไม่มีคุณกันแบบบ้านเราค่ะ
อาจจะ <laughs> ขอบคุณจ้ะ
คุณการคะ
มามาเอาขอกล้องมาเลยจ้ะ
คุณการหันหน้าหันหน้ามาทางนี้ก็ได้ไม่ไม่คุณการหันหน้านี้แหละอ่ะ
จ้ะ จ้ะ อาจ้ะจ้ะอ่ามามา
อ่าอย่างนี้ก็ได้
มามาโอเคครับ
อ่า
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้การก่อน
จ้าจ้า จ้า จ้า จ้าขอบคุณนะครับ
บางบางหน้าบางหน้า
แกก็อ้อมไปข้างหน้าดิ ไปด้วยอืมจริงอยู่ด้วยกันกัน
ตามตั้งแต่ประกบอลันแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณจ้า
การสู้ๆนะคะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า จ้าขอบคุณจ้า จ้า
ขออนุญาตเลยค่ะพรุ่งนี้มาไหมคะคุณกัน
ไปสิบโมงจ้ามา
พรุ่งนี้มาที่นี่ไหม มีน้ำก็มามา
จ้า จ้า
ขอถ่าย
จ้าจ้า
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย นม
จริงใจโน้จริง
จ้า โอเค
ขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ครับ จ้า
จะไปยี่เลย
โอ้ยขอนั่งคุณกันหน่อยครับ
เราเองแหละจะฝากได้พอแล้ว
ถ้าให้เจ้าถามเนี่ย น่ะถ้าให้เคยเจ้าถามเนี่ย
โอ้ยดีใจหลาย
อยากได้พระเอกอุ้ยขอบคุณหลายๆชื่น
อ่า อ่าจ้า จ้า
นี่แหละที่เป็น
ใจ
จ้า
กำลังใจให้พวกเราเนี่ยชาวบ้านพี่น้องบ้านหนองจานนะครับ
ก็เนี่ยให้ยืนเฉยๆเนี่ยคนอื่น
มีความสุขมากนะครับ
จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอเคป่ะ
ใจเด้
จ้า
โอ้ยดีใจดีใจ
อตามตลอด มาพี่จะวาง
ดีใจหลาย ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเอาแม่ถ่ายด้วย
เอา พี่พี่ออกมาพี่พี่ออกมาเปลี่ยนคนเข้าเร็ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวครับคุณกันครับ
ไอ้เพชรเข้ามาเพชรเข้ามา
จ้า
เดี๋ยวแป๊ะ
โอเค
โอ้มันกล้องยังไม่ได้ถ่าย
เอา
เร็วเร็วเพชรเข้ามา
โอเคไหม
เพชรเข้ามาเพชรเข้ามา
โอเคนะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าขอบคุณจ้าไปจ้า ได้ครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับกล้องมาเลยจ้ามาเลยลูก จ้า จ้า
อะไร เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถ่ายส่วนตัวให้หน่อยนะคะนะไอ้เครื่องนั้นอ่ะ รักมากเลยอ่ะพี่พี่พี่ถ่าย
ขอบคุณนะครับ
ขอขอรูปหนึ่ง
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้า จ้ามาเลยลูก มา มามองกล้องครับลูก จ้าขอบคุณนะครับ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  จ้า อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดู เดี๋ยวพี่พี่หันมองกล้องนู้นเลยอ่ะ อ่ะพี่พี่ถ่ายให้กล้องให้พี่เขาด้วยนะส่งต่อพี่เอาของพี่ถ่ายเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณครับนี่กำนันครับ
กำนันสวัสดี
ช่วยเยอะเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา
รอสุดยอดนะผมชื่นชมนะขอบคุณมากขอบคุณมากมาก ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีเพิ่มยังไงต้องรบกวนกำนันนะ สุดยอดนี่ไม่ใช่กำนันลีนะเดี๋ยวคนเข้าใจบอกว่าเรียกผมกำนันกำนันเดี๋ยวเป็นกำนันลีอีกเดี๋ยวผิดกำนันอีก ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากกำนันลีน่ารักไหมกำนันลีเขาน่ารักไหม หยืยเลย
เดี๋ยวให้สื่อมวลชนตามไปเลยไหมที่หนองยาแก้วเลยไหม
ครับครับเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นก็ได้ครับ
โอเค
แค่ลงบล็อกยังไม่ได้ทำนะ
อ๋อแต่ของไม่ลงใช่ไหม
แต่ว่าไปดูในพื้นที่ได้
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่เอามาอัปเดตกันแล้วกันเข้าไปลำบาก
อ๋อโอเคได้ได้ได้
จ้ะ จ้ะเฮ้ยพี่ให้ดูอันนี้หน่อยดิแต่อินไซด์นะ อ่ะถือแป๊บนึง เอาอันนี้เอาเอาเอาเฉพาะคนถือไม้เนี่ยมาดูนี่ เอาคนถือไม้อย่างเดียว อันนี้นี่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 ข้าง เอาคนถือไม้อย่างเดียว ให้ดูนะ นี่ห้ามให้ห้ามคนถ่ายนะ เนี่ยให้ดูว่าเอ๊ะไอ้นี่เนี่ยมันใช่คนเดียวกันไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่ ไม่ถ่าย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  จ้ะ อันนี้
ไอ้นี่ไงที่ด่าไง
อันนี้ อ่า
อ่า
ทำไมเป็น
คนเดียวกันไหม
คนเดียวกัน
ดูองศาคิ้ว
คนเดียวกัน
คนเดียวกันไหม
อันนี้คิ้วเชิด แต่แต่ว่ามันน่าจะทำปะ
คิวเชิดเหมือนกัน
อันนี้จะใส่ฟิลเตอร์อะไร
อันนี้เขาแต่งภาพ คนเดียวกัน
เออ
ไอ้รูปเนี่ยแต่งภาพรูปเนี่ยมันแต่งผ่าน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 รีทัช
มันก็แต่งทั้งสองอ่ะ
นี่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 
มันจะแต่งได้ไงมันเป็นรูป
นี่ทะเดน
เป็นบาร์โฮสเหรอ
เฮ้ย ทำงานไทย เออเดี๋ยว recheck ก่อนเดี๋ยว recheck ก่อน recheck ก่อน ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปดูหน้างานแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ขอถ่ายรูปพี่ยืนตรงนั้น
ครับครับครับมาเลยครับมาเลยครับอ่ามา มาอ่า ครับครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าขอรูปเดียว
จ้า
เอาเลย
จ้า
หมายเอา
จะได้ทีเดียวจบเพราะคุณจะต้องไปภารกิจต่อ
จ้า กล้องไหนครับขอขอขอตัวอย่างกล้องหนึ่งก็ได้ครับมาเลยครับ
นายกนายก คุณการอย่าให้เขาเปิดด่านนะคะ
อ่า ไม่กล้าครับไม่กล้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับไป
เดี๋ยวให้พวกน้องๆสื่อมวลชนไม่ต้องไปแล้วเนาะ
ไม่ไม่ต้องนะครับครับครับ มา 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 โอเค มา อ่ะทุกคน ทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเรา